สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีไหนเงินแน่นอก สิ้นปีต้องยกออก คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่กันอย่างสวยงามเลยค่ะ เรียกได้ว่าอันเนื่องมาจากดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนูในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ และจะยาวไปจนถึงกลางเดือนหน้าคือวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อดวงชะตาทุกราศีดังต่อไปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เอทุกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีเมษ ลูกหลานลูกน้องกลับมาทำตัวดี ไม่สร้างปัญหาเหมือนเดือนที่แล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้นตามลำดับ ถ้ากำลังคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมให้การสนับสนุนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ให้หมั่นดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวให้ดี คนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บป่วย ส่วนตัวของท่านเองช่วงนี้ที่ออฟฟิศมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า ก็เลยคิดจะย้ายงาน บางคนโดนคำสั่งให้โยกย้าย ทำให้ต้องมองหาย้ายที่อยู่ไปด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ มีเรื่องบางอย่างต้องคุยกับแฟนให้ชัดเจน บางคนจะได้เจรจาต่อรองกับหุ้นส่วน ลูกค้า หรือถ้ามีคดีความอยู่ ช่วงนี้จะถูกนัดหมายให้มาไกล่เกลี่ยกัน แต่ดูท่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรนะคะ เพราะว่าดาวพุธยังถอยหลังอยู่ คงต้องได้กลับมาคุยกันใหม่เป็นแน่ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ เงินทองเป็นของหายาก ถ้าหมุนไม่ทันจริงๆก็จำเป็นต้องกู้ ช่วงนี้ชาวกรกฎมีเกณฑ์เป็นหนี้ อาจจะกู้มาผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือกู้มาประกอบอาชีพ ก็ต้องดูเรื่องเอกสารให้ดีๆนะคะ อย่าไปยุ่งกับนอกระบบโดยเด็ดขาดค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีสิงห์ รายจ่ายเยอะ บางคนจะมีงานพิเศษเป็นจ็อบๆเข้ามา แต่ทำแล้วคงยังไม่ได้เงิน ต้องรอหลังปีใหม่ไปแล้วโน่นเลยค่ะ ส่วนชาวสิงห์คนไหนที่มีลูกอยู่แล้ว ชีวิตจะยุ่งอยู่กับเด็กๆมากเป็นพิเศษนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกันค่ะ มีเรื่องร้อนใจในบ้าน ญาติพี่น้องอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ก็เลยต้องวิ่งวุ่นดูแล หรือว่าเดินทางไกลไปเยี่ยมเยียน อีกด้านอาจเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันจะได้ตกแต่ง ซ่อมแซมบ้านหรือว่าซ่อมรถด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ อยู่ไม่ติดบ้านเลยช่วงนี้นะคะ ได้เวลาแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวปีใหม่พอดี คงหมดเงินไปกับการเดินทางหลายสตางค์อยู่ ไฮซีซั่นแบบนี้แพงยังไงก็ต้องจ่ายละค่ะ แต่หลายคนจะได้โชคจากการเดินทางด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ มุ่งมั่นเรื่องงานมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าอยากหาเงิน อยากได้เงิน คิดขยับขยายในเรื่องการงาน สำหรับใครทำธุรกิจก็ยังไม่ควรลงทุนอะไรในช่วงก่อนปีใหม่ค่ะ มีเกณฑ์ถูกเอาเปรียบหรือว่าต้องซื้อวัตถุดิบในราคาที่แพงกว่าปกติ ไว้หลังปีใหม่ค่อยเดินหน้าดีกว่านะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีๆของชีวิต ผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาพร้อมอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หางานมาให้ หรือว่ากำลังพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ ชาวธนูหัวร้อนง่ายมากค่ะ ใจเย็นสักนิดนะคะ อย่าเพิ่งหงุดหงิดไปค่ะ ถัดมาหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ หนึ่งเดือนต่อจากนี้ให้เฝ้าสังเกตร่างกายตัวเองสักหน่อยนะคะ มีตรงไหนผิดปกติไหม อิทธิพลของดาวอาทิตย์ในราศีธนู จะทำให้ชาวราศีมังกรเจ็บป่วยแบบไม่แสดงอาการ แล้วยังต้องระวังอุบัติเหตุให้มากๆค่ะ อย่าไปในที่ลับตาคนเดียว อาจเกิดเรื่องแต่ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนช่วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ ถ้ายังโสดจะฮอตสุดๆค่ะ มีคนแอบสนใจ น่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนแนะนำให้รู้จักผ่านการทำงาน ส่วนใครมีแฟนแล้ว คนรักเอาอกเอาใจดี มีอะไรขอให้บอก พร้อมช่วยเหลือเต็มที่ มีเกณฑ์ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ งานเข้าอีกครั้งค่ะ อาจได้บุกเบิกงานอะไรใหม่ๆ เป็นงานที่ยากพอสมควร ต้องคอยแก้ปัญหา ซ้ำยังเจอคนที่ไม่ชอบหน้าในสายงาน หรือว่าต้องจำใจทำงานที่ไม่ชอบ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างเพื่อการทำงานครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตามลัคนาราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ดวงเปลี่ยนอันเนื่องมาจากดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนูในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้าเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ